สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับเฮียถั่วงอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการดู ใช้คำว่ามาแนะนำวิธีการดูเหรียญรุ่น 99 ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างปี พ.ศ. 2519 นะครับ วิธีการดูคร่าวๆของผมนะครับ ก็คือไม่ถือว่าคร่าวก็คือจ่ายตังค์ได้เลยครับ ผมดูตรงนี้ครับ นี่เห็นตรงริมฝีปากของหลวงพ่อไหมครับ ของพระอาจารย์ไหมครับ นี่ของหลวงปู่นะครับ ตรงริมฝีปากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเก๊นะครับ ตรงนี้จะไม่มีแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแหลมไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าเก๊ปากนกแก้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแหลมไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าพระเก๊พิมพ์ปากนกแก้วนะครับ บล็อกปากนกแก้วก็คือพระหน้าตาของหลวงปู่เนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ ก็ดูลักษณะความคมนะครับ ความคมชัดของบล็อกนะครับ เม็ดตาเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนเม็ดกากเห็นไหมครับ อยู่บริเวณหางตาของหลวงพ่อนะครับ ของพระอาจารย์นะครับ พลิกด้านหลังครับผม มาดูจุดที่ 2 นะครับ จุดจ่ายตังค์จุดที่ 2 นะครับ เราพิจารณาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ให้วางนะครับ นี่ดูบริเวณไม้หันอากาศเห็นไหมครับคำว่าวัด เห็นตรงไม้หันอากาศไหมครับ ตรงคำว่าวัดไม้หันอากาศนะครับ ซูมเยอะเกินไป นี่เห็นไหมครับ ตรงไม้หันอากาศต้องตวัดขึ้นนะครับพี่ ต้องตวัดขึ้นไปข้างบนนะครับ ห้ามตวัดลงนะครับ ถ้าตวัดลงนี่เก๊เลยนะครับ อย่าไปจับนะครับ ก็คือวางเลยนะครับ แล้วก็ดูตัวล่างครับผม ไม้หันอากาศ ต้องตวัดขึ้นนะครับ นี่ เก๊ผมเคยเจอเก๊บล็อกหนึ่งนะครับ เส้นตรงนี้จะไม่ติดนะครับ ต้องมีสองเส้น หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ ตรงสายบาตรนะครับ ต้องมีสองเส้น หนึ่ง สองนะครับ แล้วสายนี้จะทะลุเส้นสายบาตรไปนะครับ เก๊บางบล็อกตรงนี้ถอดไม่ติดเลยนะครับ นี่แล้วก็ดูจุดหนึ่งจุดตรงนี้ครับ จุดเนื้อเกินตรงนี้นะครับ สำหรับรุ่น 99 นะครับ มีแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ